สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมองโลกมองเราครับกับผมจีระโชติวัฒนานุสรณ์นะครับ วันนี้มาในประเด็น ปีนังไข่มุกแห่งตะวันออกนะครับหลายคนคงเคยรู้จักเมืองปีนังมาแล้วนะครับแต่วันนี้ผมจะมาท่องประวัติศาสตร์โดยสังเขปนะครับเพื่อให้ทุกคนทำความเข้าใจเกี่ยวกับเมืองเมืองนี้นะครับซึ่งเป็นเมืองที่น่าทึ่งมากเป็นเกาะเล็กๆนะครับอยู่บริเวณแหลมมาลายูนะครับปีนังไข่มุกแห่งตะวันออกนะครับรัฐปีนังประกอบด้วยพื้นที่ที่เป็นเกาะนะครับแล้วก็พื้นที่เป็นผืนแผ่นดินมีพื้นที่ประมาณ285ตารางกิโลเมตรและในส่วนที่เป็นพื้นแผ่นดินนะครับเรียกว่าเซอร์เบรังเปไลหรือ Province Wellesley ปรากฏในหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทยเรียกว่าสมาลังไพรนะครับซึ่งมีพื้นที่760ตารางกิโลเมตรพื้นที่2ส่วนนั้นถูกเชื่อมต่อด้วยกันด้วยสะพานที่เพิ่งถูกสร้างขึ้นมาในสมัยใหม่นั่นเองชื่อว่าสะพานปีนังนะครับและปีนังในอดีตนะครับตั้งแต่ยุคประวัติศาสตร์ตอนต้นที่อารยธรรมฮินดูขยายอิทธิพลครอบคลุมคาบสมุทรมาลายูตอนเหนือนะครับจวบจนกระทั่งการเข้ามาของชาวตะวันตกไม่ว่าจะเป็นชาวโปรตุเกสชาวดัตช์และอังกฤษที่ต่างคนต่างเข้ามาในซีกโลกนี้เพื่อที่แสวงหาผลประโยชน์ในด้านของการค้าในด้านของเครื่องเทศเพื่อที่จะไปป้อนสู่อาณานิคมแห่งเมืองแม่ในยุโรปนะครับผมจะขอสโคปเรื่องให้มันสั้นที่สุดในปี 2329 เมื่อฟรานซิสไลท์ได้ทำสัญญาโน้มน้าวจิตใจของสุลต่านออฟเคดะนะครับหรือพญาไซบุรีที่ปรากฏในหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทยนะครับที่ให้ยกเกาะเกาะหนึ่งนะครับชื่อว่าเกาะหมากหรือเกาะปีนังให้กับอังกฤษได้เช่าทีนี้พญาไซบุรีก็ได้ให้อังกฤษได้เช่าเกาะแห่งนี้ฉะนั้นแล้วเกาะแห่งนี้จึงตกเป็นของอังกฤษเรื่อยมาได้ขึ้นฝั่งชายหาดปีนังและได้แสดงเจตนาที่จะตั้งใจมุ่งมั่นที่พัฒนาเกาะแห่งนี้ให้เป็นที่ทำประโยชน์แก่ประเทศอังกฤษนะครับโดยได้เอาเหรียญเงินเหรียญทองนะครับใส่ในปืนใหญ่แล้วก็ยิงออกไปเพื่อให้ลูกน้องไปเก็บเอาเหรียญเงินเหรียญทองคำมาเป็นของตัวเองซึ่งเป็นกุศโลบายที่จะทำให้ ลูกน้องถางพงถางแผ้วถางป่าให้พื้นที่ได้ใช้ประโยชน์นะครับเดิมเกาะแห่งนี้นะครับชาวพื้นเมืองเขาเรียกว่าปูเลาวาซาตูหรือแปลว่าเกาะเดี่ยวนะครับต่อมาพบเอกสารในแผนที่เรียกเกาะแห่งนี้ว่าปูเราปีนังหรือคนไทยเรียกว่าเกาะหมากก็เพราะว่าปีนังแปลว่าต้นหมากนะครับในสมัยก่อนบนเกาะปีนังมีการปลูกต้นหมากเป็นจำนวนมากจึงมีการนำสิ่งที่โดดเด่นบนเกาะนะครับมาตั้งชื่อต่อมาอังกฤษเรียกเกาะแห่งนี้ว่าเกาะ Prince of Wales นะครับและต่อมาซานฟิตไลท์ถูกเปลี่ยนชื่อมาเป็นจอร์จทาวน์ตามพระนามของพระเจ้าจอร์จที่3นะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรตินะครับและในปี 2343 สุลต่านในรัฐเคดะนะครับได้ยกดินแดนส่วนหนึ่งซึ่งอยู่บนฟากฝั่งช่องแคบในดินแดนสมาลังไพนะครับให้กับไลท์โดยไรได้ขนานนามดินแดนนั้นว่าจังหวัดวอลเลสลีย์นะครับตามชื่อผู้สำเร็จราชการอังกฤษประจำอินเดียต่อมาในปี 2375 Penang ได้ถูกผนวกเป็นส่วนหนึ่งของ The Straits Settlement รวมไว้กับมะละกาและสิงคโปร์และได้เป็นศูนย์กลางการค้าขายชา เครื่องเทศ กระเบื้อง จานชาม และผ้า Penang ตกอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษเป็นเวลานานกว่า100 ปีนะครับจนกระทั่งในปี 2500 จึงได้รับเอกราชกลายเป็นส่วนหนึ่งของสหพันธรัฐมาลายา ซึ่งต่อมาเป็นประเทศมาเลเซียในปี 2506 นะครับ และเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2551 องค์การยูเนสโกได้ประกาศให้จอร์จทาวน์ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมของมาเลเซีย เนื่องจากมีอาคารยุคอาณานิคมและสถาปัตยกรรมทางประวัติศาสตร์ที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี และมีลักษณะที่โดดเด่น อีกทั้งมีวัฒนธรรมตะวันออกและตะวันตกผสมผสานกลมกลืนกันอย่างมีเอกลักษณ์ลงตัวมาตั้งแต่ในอดีตนะครับ ในปัจจุบันนี้ท่ามกลางความแออัดของสภาพเมือง Penang มีการผสมผสานระหว่างเอกลักษณ์ทางตะวันตกและตะวันออกไว้อย่างเรียบร้อยแล้ว จึงมีผู้คนจาก หลายเชื้อชาติเข้ามาอาศัยอยู่นะครับ ในดินแดนแห่งนี้หลักๆก็เป็นชาวจีน ชาวมาเลและชาวอินเดียนะซึ่งเป็นการผสมผสานทางวัฒนธรรม และเป็นกลิ่นอายของดินแดนตะวันออกแห่งนี้ ซึ่งถือว่าเป็นไข่มุกแห่งตะวันออกก็ว่าได้นะครับสำหรับวันนี้เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับไข่มุกแห่งตะวันออกก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ พบกับมองโลกมองเราในโอกาสหน้า วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ